ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ในร่มโพ ร่มไทรที่มีกิ่งใบ แน่นหนา ชาติไทยใหญ่หลวง
เรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยพลังงาน คือพลังชีวิต หากมีพลังงานสมบูรณ์ร่างกายจะมีประสิทธิภาพสูงสุด และร่างกายจะเจริญเติบโตได้ตลอดชีวิต ในร่างกายเรามี 75 ล้านล้านเซลล์ ทุกเซลล์เป็นแบตเตอรี่น้ำขนาดจิ๋ว และแต่ละเซลล์ก็ส่งพลังงานขนาด 70-80 มิลลิโวลต์ออกมา ถ้าสุขภาพของเราดี ทำให้รอบกายเรามีพลังงานห่อหุ้มที่เรียกว่า Bioenergy หรือออร่า แบตเตอรี่จะมีไฟเต็มต้องมีน้ำเต็มเซลล์ และเป็นน้ำที่มีคุณภาพสูงที่เราเรียกว่า Vitalized Water น้ำมีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ยิ่งกว่าสารอาหารทุกชนิดในโลก ความเสื่อมของร่างกายและความชราภาพนั้นเชื่อว่า เกิดจากการที่เซลล์ของร่างกายขาดน้ำเรื้อรัง ร่วมกับมีอนุมูลอิสระมาทำลายเซลล์ภายในร่างกาย นั่นเอง น้ำเป็นทั้งเครื่องบันทึกเสียงและบันทึกความคิด เป็นทั้งคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการเป็นสื่อ ข้อมูลและเก็บข้อมูลที่ดีที่สุดในโลก โดยน้ำ1 ซีซีสามารถเก็บข้อมูลได้มากถึง 1,000 จิกะไบต์ สมองมีน้ำมากกว่า 1,000 ซีซีจึงเก็บข้อมูลได้มากกว่า 1 ล้านจิกะไบต์ เมื่อน้ำผ่านสนามแม่เหล็ก คลื่นเสียงประจุไฟฟ้า พลังงานสกาล่า หรือแสงฟาอินฟราเรดจะแตกตัวเป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็กลง และแตกตัวเป็นไอออน มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือที่เราเรียกว่า antioxidant ดรมาซารุ อิโมโตะนักวิจัยเรื่องน้ำชาวญี่ปุ่น ที่มีชื่อเสียงก้องโลกได้ทดลองนำขวดน้ำดื่ม วางทับเหรียญควอนตัมที่เราเรียกว่าพลังสุภมงคลหรือ Fusion Excel Quantum Pendant ซึ่งมีพลังจากธรรมชาติ วางไว้นาน1 ชั่วโมงพบว่าน้ำในขวดเกิดเป็นผลึกหกเหลี่ยมสวยงาม ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระและคณะได้ทำการวิจัยต่อยอดจากงานวิจัยของดรมาซารุอิโมโตะโดยใช้ขวดน้ำดื่มขนาด 500-5,000 มิลลิลิตร วางทับเหรียญพลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant นาน 1-15 ชั่วโมง ผลคือได้น้ำดื่มที่มีคุณสมบัติส่งเสริมสุขภาพที่เราเรียกว่า Vitalized Water มีคุณสมบัติพิเศษดังต่อไปนี้ 1. มีฤทธิ์เป็นด่าง pH 7.6 ถึง 8.5 น้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างจะช่วยล้างพิษของความเป็นกรดในร่างกาย สร้างสภาวะสมดุลในร่างกายซึ่งมี pH 7.4 ทำให้ปฏิกิริยาชีวเคมีที่สำคัญสำคัญภายในเซลล์ รวมทั้งการสร้างเอนไซม์ฮอร์โมน สื่อประสาทมีประสิทธิภาพ น้ำเป็นด่าง เป็นสารละลายที่ดีมีแรงตึงผิวต่ำ สามารถละลายสารอาหารได้ครบถ้วนสมบูรณ์ อีกทั้งน้ำเป็นด่างสามารถดูดขับออกซิเจนเข้ามาเก็บไว้ได้มากกว่าน้ำถึง 100 เท่า มีโมเลกุลขนาดเล็กรูปหกเหลี่ยม สามารถซึมผ่านเข้าออกเซลล์ได้สะดวกนำสารอาหารเข้าสู่เซลล์ได้มากและนำของเสียออกจากเซลล์ได้เร็วขับพิษได้ดีทำให้เลือดไม่ข้นและสะอาดสมดุลและเม็ดเลือดกระจายไม่จับกลุ่มเลือดไหลเวียนสะดวกมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระทำให้ป้องกันโรคเสื่อมได้และเพิ่มภูมิต้านทานโรคอื่นๆได้ดี เหรียญพลังสุภมงคลคือพลังธรรมชาติ Fusion Excel Quantum Pendant สร้างความมหัศจรรย์ของน้ำทำให้น้ำกลายเป็นน้ำที่มีพลังชีวิตเหรียญพลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant ของแท้ต้องมี e-Business Package สามารถติดต่อสอบถามได้จากนักธุรกิจเพื่อสังคมโดย Fusion Excel เท่านั้นหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์กลาง 02 370 3270 02 370 3270 หรือหมายเลขติดต่อนักธุรกิจเพื่อสังคม
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการทหารของแผ่นดินนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ บางกอกนิวเทเลวิชัน หรือว่า BKN TV หรือว่าไทยทีวี 3 เดิมนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ ท่านได้กรุณาติดตามรับชมรายการอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวในแวดวงทหาร เราจัดรายการเราไม่ได้มาเชียร์ทหาร เราไม่ได้มุ่งเน้น ว่าเราจะต้องพูดในสิ่งที่เป็นคุณ หรือว่าเป็นโทษต่อทหารเสมอไป แต่ถ้าหากว่า สถาบันทหารเป็นอะไรไป นั่นก็หมายความว่า สถาบันประชาชนก็ต้องล่มสลายไปด้วยก็หมายความว่าชาติของเราก็จะต้อง สิ้นไป นี่คือรายการทหารของแผ่นดิน เป็นรายการที่เรา ต้องการที่จะให้ทหารครอบครัวทหารและพี่น้องประชาชนคนในชาติได้เกิดความตระหนักว่าสถาบันนี้องค์กรนี้ มีความสำคัญ ซึ่งทหารนั้นมีมาตั้งแต่โบราณเป็นทหารที่คู่มากับราชบัลลังก์ มาจนถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์นั้นก็ทรงเป็นจอมทัพไทย การที่ประเทศไทยเราได้เสรีภาพได้ ชาติของเรากลับคืนมาเพราะว่าบูรพกษัตริย์ได้ต่อสู้ได้เป็นนักรบ แล้วก็ได้ถ่ายทอดความคิดและจิตวิญญาณ ของการเป็นผู้รักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกให้หลานก็มาจากวิญญาณของนักรบบูรพกษัตริย์ที่ถ่ายทอดมาอย่างบรรดาจอมทัพเหล่าทัพทั้งหลาย ท่านผู้ชมครับ บุคคลที่ได้ให้เกียรติแก่รายการในวันนี้ ก็เป็นบุคคลที่รักชาติ จนชีพพลี ถึงแม้ว่าจนถึงเวลานี้ จะมี อายุผ่านวัยเกษียณมาแล้วหลายปี แต่ว่าความรักชาติความรักสถาบันความภาคภูมิใจในการเป็นทหารของพระราชานั้นก็ไม่มีเสื่อมคลาย เป็นอาจารย์ของทหาร เป็นอาจารย์ของนายทหาร เป็นบิดาของนายทหาร แล้วก็เป็นครูทหาร เป็นทหารของพระราชา เป็นทหารของประชาชน ท่านเป็นคนที่มีความเข้าใจ ในการเคลื่อนไหวทางการเมือง ท่านเป็นคนมีความเข้าใจและมองสถานการณ์ถึง ความไม่รอด หรือภาวะอันตราย ของประเทศชาติ ที่จะคืบ คลานใกล้เข้ามาถ้าหากว่าทหารนั้นมีความอ่อนแอ บุคคลท่านนี้เป็นอดีตวุฒิสมาชิก เป็นที่ปรึกษาอดีตนายกรัฐมนตรี เป็น อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์แห่งวงการทหาร และเป็นทหารที่มีใจเปิดกว้าง กล้ารับคำตำหนิ แล้วก็ เปิดใจที่จะรับฟังคำเสนอแนะต่างๆแต่เป็นทหารคอแข็ง คือไม่ยอมก้มหัว ให้กับกลุ่มทุนใดๆท่านได้บรรดาศักดิ์จากกษัตริย์แห่งมาเลเซียเป็นดาโตะ เพราะท่านได้สร้างคุณประโยชน์ ที่เป็นเกียรติศักดิ์ศรีของคนไทย แต่เป็นผลให้ประเทศเพื่อนบ้านได้รับความสงบสุขอันเนื่องมาจากการที่เป็นผู้เจรจา สงบศึกโจรจีนคอมมิวนิสต์แห่งมาลายา หรือว่าจีนเป็ง มาเลเซียก็ต้องขอบคุณเราจนถึงทุกวันนี้ เป็นบุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของประเทศมาเลเซีย แห่งความสงบสุขของประเทศของเขาด้วย อดีตแม่ทัพภาค 4 พลเอกกิตติ รัตนฉายาสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณนอด
ขอบคุณครับวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ด้วยความยินดีคุณ
เราพูดกันถึงเรื่องของคำปฏิญาณในแต่ละวาระ ที่ผ่านมา
ครับ
ไม่ว่าคำปฏิญาณตน ของคนที่ดื่มน้ำ พระพิพัฒน์สัตยา ทหารที่ปฏิญาณตนต่อ ธงชัยเฉลิมพล ทหารที่ปฏิญาณตนในวันกองทัพไทย ทหารที่ปฏิญาณตน ในโอกาสวาระอันสำคัญต่างๆเป็นทหารที่ปฏิญาณด้วยจิตวิญญาณเป็นทหารที่พร้อมที่จะพลีชีพเพื่อชาติ แต่ปัจจุบันนั้น ที่เรากล้ามานั่งพูดกับท่านตรงนี้ เพราะว่าสถาบันทหารโดนย่ำยี จากพฤติกรรมของทหารที่ไม่ดีเป็นเหตุให้คนธรรมดาทั่วไป ขาดความนิยมขาดความเคารพ ดูเหมือนกับว่ากองทัพจะแตก แล้วก็ดูเหมือนกับว่า ทหารบางส่วนนั้น กลับมาฝักใฝ่ต่อกองทุนเดียวกันกับที่นักการเมืองที่ไม่มีสติปัญญาในการหาเงินเลี้ยงชีพอยู่รอดได้เป็นกองทุนหนุนนักการเมืองเร็วๆทหารที่เป็นอาชีพมาฝักใฝ่กองทุนเดียวกันจนกระทั่งกลายเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีแล้วสีเขียวก็โดนเหยียดหยามเป็นยิ่งนัก เรื่องนี้ท่านจะต่อยอดอธิบายความว่าอย่างไร
ครับ สิ่งสำคัญก็คือทหารต้องรู้ตนเอง นะรู้ตัวว่าที่เขามีคำถามว่า Who are you เนี่ย
ครับ
ต้องหาคำตอบให้ได้ นะครับถ้าเรายังหาคำตอบไม่ได้ สังคมก็จะถามอยู่เรื่อย ความไว้วางใจของประชาชนคนไทยต่อกองทัพ แห่งชาตินี้ก็จะไม่มี กองทัพแห่งชาติเป็นต้องรับภารกิจที่ศักดิ์สิทธิ์ในขณะนี้ทางภาคใต้ก็กำลังวุ่นวาย เป็นเวลาตั้ง7 ปีแล้ว ปีที่7ย่างเข้าปีที่7ก็ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้เป็นหน้าที่ของกองทัพ แล้วกองทัพยังมาวุ่นวายในตัวของกองทัพเอง ในหลายเรื่องมันก็ทำให้ ประชาชนเสื่อมศรัทธาเรียกประชาชนเสื่อมศรัทธา เขาออกมาวิจารณ์ในหลายเรื่อง ไม่ว่าเรื่อง GT 200ใช่ไหม
เครื่องตรวจวัตถุระเบิด
เรื่องถูกวัตถุระเบิด
แม้กระทั่งบอลลูน350
บอลลูน
ล้าน
350 ล้านอะไรต่ออะไรที่ตามมาอีกเยอะแยะ
ดูเหมือนกับว่าเขามามองว่าเดี๋ยวนี้ทหารแทนที่จะมีสติปัญญาในการปกปักรักษาทรัพยากรประเทศชาติแต่มันกลายเป็นทหารคอร์รัปชันกันไปทุกหย่อมหญ้าเขาดูถูกถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาคิดอย่างนั้นทีนี้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนก็เป็นเรื่องซึ่งเขากำลังพิสูจน์
ต้องพิสูจน์ ต้องพิสูจน์
ก็ต้องยอมให้เขาพิสูจน์ แล้ว ถ้าเรามีความมั่นคงนะมีจิตวิญญาณเป็นทหารอย่างที่ผมเรียนกับคุณดอนและกับท่านผู้ชมว่า เมื่อ ครั้งแรกเมื่อเป็นเด็กหนุ่มที่เราตัดสินใจจะเข้าโรงเรียนนายร้อยหรือโรงเรียนเตรียมทหารที่จะมีอาชีพเป็นทหารนี่เราจะต้องเลือกอุดมการณ์ ไม่ใช่อุดมสมบูรณ์
ครับ
นั่นแหละเป็นการตัดสินใจครั้งแรกของเด็กหนุ่ม แล้วเมื่อเราได้เข้าไปแล้ว แล้วก็รับราชการทหาร ค่อยเติบโตขึ้นไปจนเป็น นายพันนายพลอะไรนี่นะ
ครับ
มันสร้างสมสปิริตของทหาร ต้องมากขึ้นมากขึ้นไม่ใช่หายไป มานึกถึงอุดมสมบูรณ์เมื่อ เป็นทหารผู้เฒ่าเกษียณแล้ว ปฏิบัติตัวเป็นหัวคะแนนนักการเมืองฝ่ายทหารมันก็ทำให้กองทัพเสื่อมนักการเมืองก็ดูถูกทหารสามารถที่ตอบโต้ พลเอก พลตรีแล้วตัวเองก็หัวหดถอยไป ซึ่งมันเป็นเรื่องเสียเกียรติภูมิ ของพวกผมด้วย ของสถาบัน ที่ท่านได้ศึกษามาและโดยเฉพาะของกองทัพเพราะนั้นเรากำลังพูดถึง ตัวอย่าง ที่ดีและไม่ดีกันนะตัวอย่างที่ควรเอาเป็นแบบอย่างเป็นเยี่ยงอย่างหรือไม่ นะ ผมจะบอกว่า ถ้าเราได้ท่านผู้ฟังได้ติดตามคุณดอนได้ติดตามคำสาบานไม่ว่าสาบานต่อธงชัยชัยเฉลิมพล หรือสาบานต่อในวัน ต่อ เหรียญรามาธิบดี หรือต่อหน้าองค์พระมหากษัตริย์ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็ตาม ถ้าเราได้ศึกษาทุกถ้อยทุกคำ ทุกคำทุกถ้อยคำทุกประโยค สิ่งเหล่านี้คือ เป็นคำพยานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นคำมั่นสัญญานะ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือประชาชนที่ ไปร่วมพิธี ผู้หลักผู้ใหญ่แต่งตัวกันสวย นะ องอาจกล้าหาญองอาจท่าทางองอาจ เป็นคำสัญญาคำมั่นสัญญาแล้วก็มีความผูกพันต่อตัวเอง ต่อทหารรักษาพระองค์ต่อคนที่เป็นทหารแต่งเครื่องแบบ แต่งชุดพรางแต่งชุดเขียวหรืออะไรก็ตาม ต่อทุกคน ซึ่งต้องยึดถือปฏิบัติ ทั้งร่างกายคุณดอนทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างกายด้วยจิตใจด้วย จิตวิญญาณด้วย จนชีวิตหาไม่ ผมไม่ได้เป็นในแบบอย่างที่ดีหรอกแต่ผมก็พยายามที่จะเป็นนายทหารที่ดี มีจิตวิญญาณของทหารก็จะทำหน้าที่อย่างนี้จน ตามคำ สาบานว่าจนชีวิตหาไม่ นะคุณดอนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากจะย้ำให้ทหารทั้งหลาย นายพลผู้ใหญ่ฝ่ายทหารทั้งหลายขุนพลทั้งหลาย ลองตั้งสติแล้วใช้ปัญญาเนี่ยพิจารณาว่า พวกท่านทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าพลทหารนายสิบนายร้อยนายพันนายพล ได้ปฏิบัติตามคำ ปฏิญาณ อย่างครบถ้วน เข้มงวด ด้วยจิตสำนึกของความเป็นทหารแล้วหรือยังเป็นคำถาม ผมถามคุณดอนถามประชาชนถามว่าท่านได้ปฏิบัติตามคำสาบานแล้วหรือยัง ถ้าท่านปฏิบัติท่านก็เป็นคนมีเกียรติไม่มีใครมาลบหลู่แล้ว มาดูถูก ทุกคนก็รักทหารรักกองทัพอยากให้ทหารเป็นเสาหลักจริงๆเรสเปคเคารพบูชาอยากจะเข้าไปเห็นทหารแล้วอยากเข้าไปกอดอยากเข้าไปเพราะทหารก็มาจากประชาชน เพียงแต่เราเลือก ชีวิตเลือกอาชีพเป็นทหารซึ่งต้อง ชีวิตทหารต้องเสียสละต้องอยู่ด้วยความเสียสละอยู่ด้วยความกล้าหาญ ต้องเสียสละแม้แต่ชีวิตในสงคราม เพราะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของสามัญสำนึกในเรื่องอะไรซึ่ง อธิบายอย่างไรมันก็ไม่มีความชัดเจนเพราะเป็นนามธรรม เพราะนั้น ทหารต้องทำนามธรรมที่ท่านได้รับการอบรมมาให้เป็นรูปธรรมใช่ไหม คนจึงนับถือ เพราะนั้นคำถามเหล่านี้จะหมดไปเมื่อทหารมีความสำนึกในคำปฏิญาณ ทุกข้อท่านต้องทำข้อหนึ่งทำแล้วยัง2 3 4 5 6ทำแล้วยังข้อนี้ยังบกพร่องยังไม่ได้ทำก็นำไปคิดนำไป